จากความเดิมตอนที่แล้ว ทั้งการจับมิว เจอบาสเตอร์บอล หรือแม้แต่เรควาซ่าที่มันเข้ามาในควิกบอลเนี่ยนะ
ดวง
แล้วก็ไอ้นกสามตัวที่จับโคตรจะยาก การเจริญเติบโตของมิวทู แล้วก็ไดโนเสาร์ที่อยู่ในถ้ำน้ำแข็งที่จับยากชิบหายเลย และในตอนนี้จะมีทั้งการเดินทางเข้าเมือง การเผชิญหน้ากับเทรนเนอร์ที่แบบว่าผมผมไม่ได้ตั้งใจครับพี่ ตกปลาตะลุย patch ใหม่ของ Cobblemon ล่าสุด รถไฟเหาะสุดมันที่อยู่ใต้เมืองเนี่ยนะ เหตุการณ์มากมายการจับโปเกมอนทั้งการอีโวเกิดขึ้นมากมายในตอนนี้ เอาเป็นว่าไปรับชมกันได้เลยครับผม เออตอนสุดท้ายแล้วว่า
น่ารักนะเดี๋ยว <laughs> น้องน่ารัก
เราเดินทางเข้าหาหมู่บ้านเริ่มต้นกันดีกว่า ซึ่งหมู่บ้านเนี่ยบอกเลยว่าเป็นหมู่บ้านที่ทาง Cobblemon สร้างไว้ให้นะผม บอกเลยว่าสวยมากๆ ไปดูว่าผมว่าเป็นยังไง แต่ระหว่างทางก็ต้องจับโปเกมอนไปด้วยนะครับผม เพราะว่าจะเติมโปเกเด็กให้ครบหนึ่งร้อยตัวก่อน เฮ้ย ทำไมมันไม่เชื่อมกับ พี ซี กันวะเนี่ย
ข้างหน้ามันมันดูพื้นที่แปลกๆโอ้พื้นที่สวยมาก น้ำสวยมาก ที่ไหนวะเนี่ย อู้แหลกโอ้ โอ้เหมือนจะเป็น structure ไอ้นี่แหละที่เขาเรียกว่าเมืองเริ่มต้นใช่ไหมล่ะสำหรับผู้เล่นใหม่ใน Cobblemon ดูดิโคตรเท่อะ อุ้ย เชี่ย ไทรัน เชี่ยโคตรเท่ เชี่ย โอ้มีทางเข้าข้างใน โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยมาสำรวจแล้วกันเนาะเข้าไปข้างในก่อน อู้ น่ารัก
ไหนๆก็เดินทางมาถึงแล้ว เราก็ต้องสำรวจให้ครบซะหน่อย
เฮ้ยตัวนี้อยากได้ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป เวลต้องสี่สิบแปดนะ อี แล้วก็บรีดอะ ตายแล้วเนี่ยไม่รอด อุ้ยฝาแฝด อุ้ยลาปาร์ต ลาปาร์ตลาปาร์ต ครับพี่สวัสดีครับพี่ อ่ะอ้าวพี่สู้เหรอเนี่ยชิบหายแล้วพี่มีอากาแซมด้วย
ตอนแรกผมนึกว่าคนขายของนะ
เอ่อ
ใส่ปุ๊บ โอ้โหอาคาแสนเวลเจ็ดสิบอายุดเลยละกัน
โอ้เราต้องมี template rod ตัวนี้ใช่ไหม Bebo's Pro Shop โอเคโอเคเป็นเป็น shop ใช่ไหมข้างในนะสวัสดีฮะ ตัวอะไรตัวนี้
ตรงนี้จะเป็น timelapse ตกปลานะฮะ เพื่อหา Swiss Table ที่เป็นโปเกลอตนะฮะ บอกเลยว่าหายากมาก แต่ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ เพราะเจ้าตัวนี้เกิด
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เวล เวลสูงมากห้าสิบหก เฮ้ยติด แล้วกูมาไงแล้ว
กลับมาตกปลากันต่อครับผมเพื่อหา smith rod นะผมที่มันเป็น template ของ rod นั่นเอง ซึ่งเอาจริงเนี่ยมันสามารถออกมาจากการตกปลาได้ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดนะผมแนะนำว่าให้ไปหาตาม shipwreck หรือว่าพวก treasure map นะผมจะดีกว่านะผมน่าจะค่อนข้างรับประกันว่าออกแน่ๆนะฮะโอเคปะ
Berry Treasure อ่ะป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 ะ Treasure ก็ได้มันไม่ใช่ปัญหาไอ้นี่กันโหลดแล้ว ทางขวานี่ปะนี่ไงทางนี้เลย ในน้ำเหรอ ในน้ำเหรอ
อ่ะชัดเจนเลยในน้ำไปเลย
โอ้โห มันอยู่คือน้ำอะไรปะนี่ไง เอ่อไอเชเอ่อนี่ไง โอเค
หลังจากได้มาแล้วนะผมก็ระหว่างทางมีเจ้าตัวนี้นะผม บอกเลยนะผมว่าผมเห็นแม่งอยู่ในน้ำแล้วแม่งเท่โคตรๆเลย
ไม่ต้องเห่า อุ้ยท่าโคตรเท่เชี่ยเอฟเฟกต์เท่ชิบหาย
เอฟเฟกต์ของการต่อสู้เนี่ยผมให้ Cobblemon เนี่ยชนะขาดเลยนะ แต่เรื่องความหลากหลายเนี่ยยังไงก็ต้อง Pixelmon ฮะ
ควรจะตกปลา
เอาละปะกลับบ้านกันดีกว่า
The fuck ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยทำไมตอนตอนแรกไม่มี ข้างในนี้มี professor อยู่ แต่อันนี้คือ อ๋อ สู้ได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวดูนี่เป็นตัวอะไร What the fuck What the fuck มึงมีตัวนี้ด้วยเหรอ
สำหรับตัวนี้นะผมเป็นโปเกมอนต้องห้ามนะผม แล้วไอเนี่ยเวลร้อยเคสู้ไม่ได้แน่นอนตอนนี้
เออนี่ก็น่าจะพอๆกันมั้งนะสวัสดีครับอาจารย์
หวัดดีจ้ะลูก
ผมจำได้ว่าอาจารย์ชั้นสองมีของใช่ไหมอาจารย์ก็เดี๋ยวผมจะยืมหาดข้างๆบ้านอาจารย์หน่อยนะ
อยากทำอะไรทำทำเลย
เดี๋ยวอาจารย์เอ่อเดี๋ยวผมยืมห้องข้างบนหน่อยครับอาจารย์
ได้เลยลูก
พอดีผมจะไปทำเป็นตกปลาอาจารย์ ขอบคุณครับเอ่อเอฟเอฟเอ่อโอเควิเท่เริ่มอยากเห็นแล้วว่าจะเป็นยังไง โอ้โอเค โอเค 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 not bad not bad not bad
เอาละลูกเอ้ย <coughs> เอาละครับเพื่อเป็นคนสงสัยแล้วผมว่าผมจะตกยังไง อย่างแรกต้องมีเบอร์รี่นะผมซึ่งเบอร์รี่เนี่ยอัปเดตมาใน patch นี้เลย เราสามารถใช้เบอร์รี่เนี่ยคู่กับ rod ได้ และเบอร์รี่แต่ละเบอร์รี่เนี่ยจะมีความสามารถแตกต่างกัน เช่น อันนี้จับอันนี้ได้มากกว่า อันนี้จับเผ่านี้ได้มากกว่า อันนี้เผ่ามังกรได้มากกว่า คืออย่างที่เห็นนะผมแม่งมีเบอร์รี่อยู่หลังบ้านผมนะครับผมต้องบอกเลยว่าหมู่บ้านนี้แม่งมีทุกอย่างจริงๆ ขอบคุณครับผมสำหรับโจรแบบผม
กินงี้ด้วยเหรอ อะไรอ่ะ มันมีนกใต้น้ำด้วยเหรอ
นี่นะผมหากเก็บเบอร์รี่มาแล้วก็จะมี stat ขึ้นดังนี้ เอาจริงเนี่ยใครที่ตามไปเล่นตามผมนะ ก็สามารถกดตามดูได้เลยนะ แบบว่ากด shift ตามดูได้ว่าเอ้ยอันนี้บวกอะไรนี่บวกอะไร เพราะ patch นี้เนี่ยมีอะไรให้ศึกษาเยอะมากครับผม ผมบอกเลยเยอะแบบเยอะมาก แต่สนุกโคตรๆเลย
หลังจากที่ไปตกมาสักพักแล้วเนี่ย ได้เวลาละ เดี๋ยวเราจะลอง หาเหมืองลงดีกว่า ซึ่งผมเดินทางมาเดินเล่นมาสักหนึ่ง ก็พบว่าตรงเนี้ย มันน่าจะลงไปตกปลาได้
โอเคปะเราจะไปจับ Dragonite กันดีกว่า ซึ่ง Dragonite เนี่ยมันจับจาก surface ธรรมดาไม่ได้นะผม คือมีโอกาสเจอแหละ แต่ว่ามันต้องลงไป วาย สามสิบสองเนี่ย ก็เลยโอเค มีเหมืองอยู่ใกล้ๆในเมืองนี้ด้วย ก็สักหน่อยแล้วกัน คิดซะว่ามาเที่ยวเล่น
สวัสดีครับ
คนตัดก็ยังงงฮะ มันมาได้ยังไงวะ
เดินทางไปได้ด้วยนะ
พอลงมาถึงแล้วผมก็ได้เวลาตกปลาครับผม
ครับ
โอกาสที่จะออกเนี่ยก็น้อยเหมือนกัน แต่โอกาสที่จะเกิดก็มีด้วยเหมือนกัน การตกปลาข้างล่างในชั้นที่ วาย สามสิบสอง เนี่ย หรือว่าต่ำกว่า สามสิบสอง เนี่ย เป็นโอกาสที่คุ้มที่สุดของผมที่จะจับ Dragonite ดาโก้เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ Dragonite เว้ยตัวเนี้ย
แล้วกูได้แคราดอส อ๋อ
เออผมลืมบอกไปเลย ไหนๆก็ลงมา วาย สามสิบสอง แล้วเนี่ย หรือว่าต่ำกว่านี้เนี่ย มันมีโอกาสที่จะเกิดเป็นกิบเบิลนะผม หรือว่ากาช็อปร่างแรกนั่นเอง เผลอๆก็มีกาช็อปหลุดมาเลยแหละ เอาเป็นว่าใครที่มาเล่นตามผมนะ แนะนำนะผมหา Dragonite ด้วย แล้วก็หากาช็อปไปด้วยเลย
สมชื่อเนี่ย
จะได้ win-win ทั้งคู่นะ ไปไปดูกัน
ไม่ติด โอ้โหอีผ่านแล้วมันเป็น
บอกเลยนะผมว่าตกปลาเป็นสิบวันนะฮะ ไม่เจอเลย แม่งไม่ออกเลย แต่แม่งเกิดอะเด้
เกิดนี่หว่า
คือโมเดลน้องโคตรน่ารัก
เอ้ย
ดวงมึงใช้ Quick Ball อีกแล้วนะไอวิน
เอาเรื่อง อ่ะแล้วทำไมเวลสามสิบสองแล้วมันเดี๋ยวนะจะบอกนะอีโวเป็น อ๋ออีโวได้แล้ว
บ้ามหนาวว่ะวิน
หนาวอยู่แล้วเพื่อน อู้ดากอนแน่อุ้ยน่ารัก
ระหว่างทางนะผมเจอกล่องสมบัติที่อยู่กลางลาวา โอ้จะพลาดได้ไงอะ
อู้อะไรอ่ะ หึนี่ไง Triple
อย่างที่ผมบอกนะผม ถ้าลงไว้สามสิบสองหรือต่ำกว่านี้เนี่ย มันมีโอกาสที่กิบเบิลจะเกิดอะอย่างน้อยก็รอสักหน่อยก็ไม่แย่นะฮะ
ติดหรือเปล่าทีเดียวอะติดหรือเปล่า โอ้ยเฮ้ยยากยากยากตรงนี้ยากโอเค
เมื่อได้ทุกตัวมาครบแล้วผมไปะออกไปข้างนอกกันดีกว่า เราไปทำให้โปเกเด็กเนี่ยมันครบหนึ่งร้อยทวนก่อนดีกว่า เพราะโปเกเด็กตอนนี้มันไม่นับ พี ซี ที่ผมจับมาด้วยนะ ก็กลายเป็นว่าต้องมาไล่จับใหม่หมดเลยปะเราไปจับแต่ละ biome มาดีกว่า
แล้วนะผมกดนาที
อย่างที่เห็นนะฮะ แม่งขึ้นว่าจับ สี่สิบเอ็ด ตัว เจอ แปดสิบสามตัว
โอ้เชื่ออะไรเนี่ย
ซึ่งใน พี ซี ผมเนี่ยแม่งปีประมาณร้อยกว่าละ <laughs> Fuck ตรงนี้ผมจะตกในหน้าน้ำให้หมดก่อนนะฮะ เพราะแบบผมจะหาไอ้ตัวที่ชื่อฟรีบาสด้วย เอามาทำเป็นไมโลติกนะ พอดีผมได้ของมาละ ผมบอกแล้วว่าร่างสองน้องเนี่ยน่ารักมาก แต่ร่างแรกน้องเนี่ยผมไม่ชอบเลย
ดูกะดูกะ ดูกะดูกะ ไม่ไหวแล้ว
ยังไง ว้า ไมโลติก
หลังจากได้น้องมานะผม ผมอยากเห็นร่างวิวัฒนาการของหลายๆตัวนะฮะ เลยไปเก็บเวลกับเทรนเนอร์ใกล้ๆนี่เอง ผมบอกนะว่าตัวหนึ่งเนี่ยได้เวลบัตยี่สิบสามสิบเวลเลย
อีกวัน
เพราะ เอ็กซ์ พี มันให้แบบสี่พัน
ทีเด็ดเลยวันนี้
เจ็ดพันเนี่ย โอ้โห
หาคุยอ่ะ
อร่อยฮะ
โพลิต้ากูอีโวเป็นลาปิแดส ชี้โคตรน่ารักโคตรสวยเลย โอ้ย
เดี๋ยวมาบ้างนะ
ว้าว ได้กลาง กาช้อม ว้า เทโคตร เอ้ย
หลังจากได้ดาวกดไดมาผม ก็ต้อง test สเปคหน่อยแต่แต่แต่โมเดลแปลกๆไหมคิดเป็นผมไหมได้เวลาแล้วผม
สี่สิบโอ้เกือบตาย
เรามาทำให้โปเกเด็กเราเป็นหนึ่งร้อยกัน เอ๊ะปะเริ่มภารกิจกันดีกว่า let's go
กาไบแล้วแล้วแล้วกาเบียทำเหี้ยอะไรตอนเนี้ย
ตอนขี่เมตากอสนี่เหมือนควบคุมตัวอะไรอยู่เลยนะนี่มันแมงมุมยักษ์
เชี่ยเท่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  ปิดเลยเหรอ่ะ อ๋อ ครบแล้วหนึ่งร้อยตัว
เมื่อครบแล้วนะผมเราก็มาทำ achievement กันหน่อยให้ตัวสักตัวหนึ่งเวลร้อย ซึ่งเอาจริงเนี่ยถ้าจำได้ว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่เก่งๆใช่ไหมฮะผมก็ไปสู้มาแหละแต่ว่าบอกเลยว่ามันโกงแม่งโกงมากสู้ไม่ได้แน่นอนอ่ะผมมั่นใจเลยงั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยมาสู้กันใหม่ซีรีส์หน้านะเดินกลัวเพื่อนกูมายับตีนแน่จำไว้
เออ ดูผลประกอบการกัน การช้อน
สุดท้ายนะผมแล้วก็ต้องมาดูผลประกอบการกัน เหนื่อยมากเลยนะสำหรับซีรีส์นี้แต่สนุกมากๆเลย เอาเป็นว่า mission ที่เคยคิดไว้ทั้งหมด เคลียร์เย้ เย้
นี่
ถ้ามีคนถามว่าผมชอบตัวไหนสุดนะ
ตัวที่
ตัวนี้เลย
เท่ที่สุด เฮีย เออ โอ้ ตัวอะไร ฮะ อยู่ใต้น้ำวะเนี่ย อ่ะโอเคช่างมัน
เอาเป็นว่าเราจบซีรีส์ไปด้วยเท่านี้นะฮะครบหนึ่งร้อยวันพอดีเย้ เป็นไงว่าผมชอบกันไหมเนี่ยผ่านมาทั้งหมดสามตอนนะผมมีหลายๆอย่างเกิดขึ้นมากมายทั้งอุปสรรคทั้งความสนุกทั้งความทุกข์และก็ดวง <laughs> เอาเป็นว่าผมสำหรับใครที่ชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนมากผมที่เดินทางมาถึงตอนนี้ในสัปดาห์หน้านะผมอาจจะไม่มีคลิปนะฮะอาจจะมีคลิปดองมาลงให้ฮะแต่ส่วนตัวผมอาจจะไม่อยู่เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้ช่วงสิ้นเดือนเนาะเอาเป็นว่าขอให้ทุกคนมีความสุขมากนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาใหม่ ในซีรีส์ต่อไป ขอบคุณมากครับสำหรับการสนับสนุน รักทุกคนนะฮะบ๊ายบาย